นโยบายเพื่อดูแลสิ่งแวดล้อมของซาอุดีอาระเบียก็น่าจะเป็นโอกาสสำหรับประเทศไทยในการส่งเสริมการลงทุนกระชับความร่วมมือระหว่างสองประเทศด้วยนะคะสัปดาห์ที่แล้วรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศคุณดอนปรมัตถ์วินัยได้นำคณะผู้แทนจากภาครัฐและเอกชนไทยเยือนซาอุดีอาระเบียตามคำเชิญของซาอุดีค่ะและได้พบกับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการลงทุนของซาอุดีอาระเบียด้วยดิฉันได้สอบถามจากเอกอัครราชทูตไทยประจำกรุงริยาดค่ะขอให้เล่าให้ฟังว่าการพบกันเป็นอย่างไรและน่าจะนำไปสู่โอกาสของการส่งเสริมความร่วมมือระหว่างสองประเทศอย่างไรค่ะ
ซึ่งการเยือนคราวนี้ก็ถือเป็นการพบกันครั้งที่3นะครั้งแรกอย่างที่เรียนว่าหลังจากปรับความสัมพันธ์เป็นปกติแล้วเนี่ยนะฮะท่านรองนายกดอนเนี่ยนะครับท่านก็เดินทางมาเยือนซาอุดิอาระเบียครั้งแรกเมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนะครับก็มีการจัดInvestment Forum นะครับคือ Forum ด้านการลงทุนไทยซาอุดิอาระเบียแล้วก็มีความคืบหน้ามีการตกลงกันในหลายๆเรื่องเลยนะครับ ในสาขาต่างๆด้านพลังงานรถยนต์ EV ทางด้านการท่องเที่ยวอะไรต่างๆนะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยก็มีอย่างที่ผมได้เรียนไปเบื้องต้นมีการ ประชุมกันครั้งที่2นะในช่วงก่อนที่ทางมกุฎราชกุมารจะเสด็จเยือนประเทศไทยคือวันที่7ช่วงนั้นประชุม Investment Forum ครั้งที่2เมื่อ 7-8 เดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วคราวนี้นะฮะในแต่ละครั้งที่ประชุมกัน 1-2 เนี่ยก็มีการตกลงกันในหลายๆสาขามีการลงนาม MOU กันครั้งที่3เนี่ยที่เราจัดในรูป การประชุมโต๊ะกลมนะครับ เพื่อตามงานนะครับว่าอันไหนมีความคืบหน้าติดอุปสรรคอะไรต่างๆซึ่งก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะครับมีผลงานที่ออกมาเป็นรูปธรรมหลายเรื่องนะครับทั้งด้านพลังงานนะครับพลังงานสะอาดนะฮะอย่าง Green Hydrogen เนี่ยมีชัดเจนนะครับทั้งเรื่องเกี่ยวกับ การท่องเที่ยวนะครับเกี่ยวกับทางด้าน e-sport ก็มีความร่วมมือกันนะครับเกี่ยวกับทางด้าน ปิโตรเคมีนะครับก็มีความร่วมมือกันนะฮะเห็นได้ชัดเจนว่าจะมีโครงการความร่วมมือกันนะครับ
น่าสนใจนะคะท่านทูตบอกว่ามี e-sport ด้วยเป็นความร่วมมือกันในรูปแบบไหนคะ
เป็นความร่วมมือกันระหว่างสมาพันธ์ e-sport ของสองประเทศนะครับซึ่งมีการลงนามความร่วมมือกันไปเมื่อปีที่แล้วนะครับก็มีการแลกเปลี่ยนกันเพราะว่า e-sport นี่ถือว่าเป็นกีฬา รุ่นใหม่นะครับแล้วก็กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วเลยนะครับแล้วก็สามารถที่จะ สร้างรายได้นะครับอย่างมหาศาลเลยแล้วก็ไทยเองเนี่ยทางสมาคม e-sport ไทยเนี่ยก็มีความชำนาญในด้านนี้นะครับทีมของไทยก็เก่งมากในด้านนี้นะฮะมีการได้รับ รางวัลที่1นะฮะในหลายทีมเลยนะฮะในทัวร์นาเมนต์ต่างๆแล้วก็เป็นสาขาที่ทางซาอุดิอาระเบียเขาสนใจอย่างมากนะครับเขาพัฒนาในเรื่อง gaming นะฮะ e-sport เนี่ยนะอย่างทุ่มทุนมหาศาลนะครับซึ่งของเราเองเราก็สามารถมาร่วมมือเขาได้ตอนนี้ร่วมมือกันแล้วมีการกระชับความสัมพันธ์โดยการแลกเปลี่ยนกันการแข่งขันกันนะครับเย้าเยือนกัน
ดูแล้ว Saudi Vision 2030 เขากำลังสานสัมพันธ์กับนานาประเทศเนี่ยค่ะ ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ไทยควรที่จะรับรู้พยายามขยายให้มากกว่านี้อย่างไรคะ
เขาก็แน่นอนนะฮะอันนี้เป็นเหมือนกับยุทธศาสตร์ชาติของเขาอะนะครับ2030เนี่ย ก็เป็นโอกาสที่ดีมากซึ่งเราสามารถที่จะเข้าได้เพราะว่านโยบายของเขานี่มันก็มีลักษณะอะไรที่คล้ายๆของเราเหมือนกันนะครับยุทธศาสตร์ชาติของเรานโยบาย BCG ของเรานะครับ Bio Circular Green Economy ต่างๆเนี่ยอันนี้เราสามารถที่จะนำเข้าไป เชื่อมกับเขาได้ดีมากนะครับมีอะไรหลายๆอย่างที่มันเอื้อต่อกันและกันนะครับในเรื่องของนโยบายตรงนี้นะครับแล้ว2030เนี่ย ก็ ทำให้ซาอุดิอาระเบียเนี่ยปรับเปลี่ยนนโยบายการต่างประเทศของเขาอย่างยิ่งใหญ่เลยนะครับส่วนหนึ่งเนี่ยนะฮะทำให้เกิดภูมิรัฐศาสตร์ใหม่นะครับของโลกตะวันออกกลางเนี่ยนะฮะที่เขาปรับความสัมพันธ์กับอิหร่านนะครับแล้วก็นำซีเรียกลับเข้ามาสู่โต๊ะ หารือของอาหรับลีกด้วยนะครับแล้วก็ผูกความสัมพันธ์ต่างๆนะครับกระชับความสัมพันธ์กับจีนกับทุกขั้วในโลกนี้นะครับทุกประเทศทุกค่ายเลยนะครับแอฟริกาหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะฮะนี่ก็เพื่อไปสู่นะครับวิสัยทัศน์ 2030 ของเขาอะนะครับอันนี้ชัดเจนนะครับแล้วก็เราเองเราก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เขาให้ความสำคัญอย่างมากนะครับเนื่องจากว่าเราก็อยู่ในอาเซียนซึ่งเป็นภูมิภาคที่มีการเติบโตบ้างแล้วก็อยู่ในจอเรดาร์เขาอยู่ตลอดนะครับของซาอุดิอาระเบียซึ่งเขาต้องการที่จะเชื่อมให้มีความสัมพันธ์มากขึ้นไม่ว่าจะด้านการเมือง นะครับทางด้าน ความมั่นคงนะครับแล้วก็ทางด้านการค้าการลงทุนด้วยนะครับ
มีอะไรที่จะต้องระมัดระวังเป็นความเปราะบางหรือว่าเป็นความละเอียดอ่อนที่ไทยเองก็ควรจะต้องระมัดระวังไหมคะหรือว่าซาอุเองเขาระมัดระวังเราอย่างไรด้วยไหมคะ
คือทั้งสองฝ่ายผมคิดว่าตอนนี้ความสัมพันธ์ดีแต่ที่เราดำเนินการก็คือเราได้มีการทำโรดแมพเนี่ยหรือที่ผมเรียกภาษาง่ายๆออกไปบอกทางไปอะไรพวกนี้นะฮะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำขึ้นมาเพื่อจะขจัด ไอ้ sensitivity ต่างๆที่มันมีอยู่นะครับไอ้ความละเอียดอ่อนต่างๆซึ่งอาจจะก่อให้เกิดไอ้การกระทบกระทั่งนะฮะถ้ามันไม่ดำเนินความสัมพันธ์ที่มีระบบระเบียบนะครับมันก็จะเกิดปัญหานั้นได้ที่สำคัญเนี่ยเราก็ ในโรดแมพที่เราทำเนี่ยเรามีการพิจารณาทุกด้านนะครับไม่ใช่เฉพาะด้านการเมืองความมั่นคงนะครับ แล้วก็สิ่งที่เขากังวลมากก็คือความปลอดภัยนะครับของคนของเขานะครับของ ทางการทูตทางอะไรต่างๆเนี่ยนะครับคณะทูตแล้วก็หน่วยงานต่างๆของเขาอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรา ก็ให้ความสำคัญแล้วก็เป็นสิ่งที่มันเป็นประเด็นที่เราต้องระมัดระวังมากนะครับไม่ให้มันมีประวัติศาสตร์ซ้ำรอยเหมือนในอดีตนะฮะ
คือคนไทยเวลานึกถึงซาอุดิอาระเบียภาพจำอาจจะยังรู้สึกว่าเป็นที่ที่เป็นจุดหมายสำหรับแรงงานไทยในการไปทำงานที่ซาอุถ้าจะเล่าให้คนไทยเห็นภาพจริงๆให้เข้าใจซาอุดิอาระเบียณเวลานี้ค่ะท่านทูตจะอธิบายว่ายังไงคะ
ภาพของซาอุดิอาระเบียต่อไทยก่อนก็เขาก็ยังมองเหมือนเดิมนะฮะอันเนี้ยเขายังมองว่า คนไทยเป็นคนที่แรงงานไทยเนี่ยเป็นแรงงานที่มีฝีมือมีคุณภาพนะครับเขาก็อยากได้แรงงานไทยมาเขาก็ยังมองไม่เห็นนะฮะว่าประเทศไทยเนี่ยมีพัฒนาการไปในทางในด้านเศรษฐกิจในด้านอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งโครงสร้างแรงงานของเราเองก็ปรับเปลี่ยนไปเยอะในรอบ30กว่าปีนะครับ ที่เขา expect ว่าเขาอยากได้ แรงงาน ในบ้านหรือแรงงานใน อะไรในอุตสาหกรรมต่างๆการก่อสร้างต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ต้องอธิบายเขาว่ามันไม่ได้นั่นแล้วถ้าท่านจะนำมาเนี่ยก็ต้องเป็นแรงงานอีกระดับหนึ่งนะฮะแรงงานมีฝีมืออะไรต่างๆอันนี้คือสิ่งที่เขามองที่เขามองอีกอันหนึ่งก็คือว่าการท่องเที่ยวนะครับก็มองอย่างดีเลยว่าเนี่ยประเทศไทยเป็น destination ตอนนี้มันขึ้นมากเลยการท่องเที่ยวในคนซาอุมาเที่ยวเมืองไทยมโหฬารเลยตั้งแต่ปรับความสัมพันธ์มาปีแรกเนี่ยปรับมายังไม่ถึงปีแล้วก็ 97,000 คนนะฮะไปเที่ยวเมืองไทยจากซาอุดีแต่ปีที่2เนี่ยนะฮะที่ผ่านมาเนี่ยกำลังจะสิ้นปีนี้เนี่ยคาดว่าไม่น่าจะต่ำกว่า 150,000 คนเราตั้งเป้าหมายไว้อาจจะถึง 200,000 คนด้วยซ้ำซึ่งก็จะกลายเป็นนักท่องเที่ยวอันดับหนึ่งของตะวันออกกลางที่ไปเมืองไทย